เกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวอนันต์ เมื่อเล่าให้คุณนิพาฟังเสร็จพระองค์ก็ขอร้องให้คุณนิพานำความเรื่องนี้ไปกราบทูลกับสมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จย่าให้ทรงทราบ แต่คุณนิพาก็ปฏิเสธ เพราะคิดว่าพระองค์หญิงเฉิดโฉม
อาจจะทรงฟั่นเฟือนเพราะชรามากแล้ว ต่อมาในปลายเดือนพฤษภาคม พระองค์หญิงเฉิดโฉมทรงฝันอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ฝันว่าพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเขกพระเศียร แล้วกริ้วให้พระองค์หญิงเฉิดโฉมว่าของแค่นี้ก็ทำไม่ได้ เมื่อทรงตื่นบรรทมขึ้นมา พระองค์จึงเล่าให้คุณนิพาฟัง พร้อมทั้งขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่า เธอจะทำอย่างไรก็ได้ให้ความเรื่องนี้ถึงพระกรรณของในหลวง แต่คุณนิพาก็ยังคงปฏิเสธเช่นเดิม จนกระทั่งถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2489 ก่อนพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตเพียงวันเดียว พระองค์หญิงเฉิดโฉมก็ทรงรบเร้าให้คุณนิพาไปเชิญพระยาอนุรักษ์ราชมณเฑียรมาเฝ้า คราวนี้คุณนิพาจึงปฏิบัติตามโดยดี และเมื่อพระยาอนุรักษ์มาเฝ้า พระองค์จึงรีบมอบคาถาดังกล่าว เพื่อฝากทูลเกล้าถวาย โดยเน้นว่าคาถานี้ใช้ได้แต่กับในหลวงพระองค์เดียวเท่านั้น หากผู้อื่นนำไปใช้ก็จะไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่แล้วพระยาอนุรักษ์ก็ไม่ได้ทูลเกล้าถวายคาถานี้แต่อย่างใด และแล้วในเวลาเช้าตรู่ของวันเกิดเหตุ ซึ่งตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน 2489 พระองค์หญิงเฉิดโฉมได้หมดสติไปชั่วครู่ และเมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ก็ร้องเอะอะโวยวายเป็นการใหญ่ บอกคุณนิพาว่าให้ช่วยด้วย เพราะเหตุร้ายเกิดขึ้นในพระบรมมหาราชวังแล้ว พระองค์ตรัสว่าเห็นแมลงวันบินว่อนอยู่เต็มวังหลวงจนน่ากลัว จากนั้นไม่นานในช่วงสายของวันนั้นเอง โรงพยาบาลจุฬาก็ได้รับแจ้งว่าพระเจ้าอยู่หัวอนันต์ทรงเสด็จสวรรคตเสียแล้ว ไม่มีผู้ใดกล้าเล่าเรื่องของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 สวรรคตให้กับพระองค์หญิงเฉิดโฉมฟัง เพราะกลัวจะมีผลกระทบต่อพระหทัย 2 วันต่อมาพระองค์หญิงเฉิดโฉมก็สิ้นพระชนม์ตามพระเจ้าอยู่หัวไป พระศพของพระองค์หญิงถูกอัญเชิญออกจากโรงพยาบาลจุฬากลับเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง โดยพระศพถูกตั้งไว้ที่ตำหนักเล็กๆหลังหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท อันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ถือว่าเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่สิ้นพระชนม์ในลำดับหลังสุด พระองค์หญิงเฉิดโฉม ทรงคุณวุฒิหลายประการ ทรงรอบรู้ทางด้านโหราศาสตร์ นาฏศิลป์ และทั้งที่มีพระชนมายุมากแล้ว ยังหัดอ่านเขียนภาษาอังกฤษจนอ่านและเขียนได้ เพราะวังหน้าซึ่งเป็นที่ประทับเก่าของพระองค์นั้น ไม่ได้ห้ามให้ผู้หญิงฝรั่งเข้าวัง ท่านจึงได้มีโอกาสติดต่อกับแหม่มโค และแหม่มยอดในการเรียนภาษา ข้อมูลจากหนังสือแลวังหลังตำหนัก